เราจะใส่กระเทียมลงไปผัดพอเหลืองเราก็ใส่หมูลงไปผัด พอหมูสุกเราก็จะมาปรุงรสด้วยผงปรุงรสแล้วก็น้ำตาลนะคะ ตามด้วยผักแครอทนะคะ แล้วก็ต้นหอมซอย ต้นหอมจะใส่เฉพาะหัวไปก่อนนะคะ ผักทุกอย่างต้องสุกนะคะ เพราะว่าเด็กทานเนาะ อันนี้จะเป็นสำหรับ อ่า หนึ่งที่หนึ่งจานนะคะ เราก็จะผัดให้ทุกอย่างเข้ากันแล้วก็
เราก็จะใส่น้ำลงไปนิดนึง
รอผักสุกนะคะ ถ้าไม่แน่ใจว่าผักจะสุกไหม เราก็เติมน้ำลงไปค่ะ เพราะว่าเด็กทานถ้าผักไม่สุกเจอผักดิบแล้วก็ไม่นิ่ม
รอให้ทุกอย่าง สุกนะคะ
เด็กจะไม่ชอบนะคะ อันนี้ยายนิดทำให้ อ่า หลานน้อยเนาะ ทำให้หลานทาน พอเราผัดเราดูว่าผักสุกแล้วเราก็จะใส่วุ้นเส้น วุ้นเส้นยายนิดก็จะหั่นให้ไม่ยาวนะคะ ให้เป็นท่อนๆ เพราะว่าจะสะดวกในการกินเด็กยังมีฟันไม่เยอะ แล้วก็เดี๋ยวจะติดคอเผื่อเด็กเคี้ยวไม่ละเอียดนะคะ เราก็จะผัดทุกอย่าง แล้วก็เติมน้ำลงไปนิดหน่อยค่ะ เพื่อให้แน่ใจว่าทุกอย่างสุกดี แล้วเราก็จะผัดต่อให้แห้งเลยนะคะ เราจะผัดทุกอย่างให้แห้งไม่ให้มีน้ำ พอเราได้ประมาณนี้เราก็จะพักไว้ค่ะ พักไว้เดี๋ยวเราจะมาเตรียมทอดไข่กันค่ะ ก่อนอื่นเราก็ใส่น้ำมันลงไปแล้วก็เคลือบให้ทั่วกระทะนะคะ ถ้าตรงไหนน้ำมันไม่โดนกระทะตรงนั้นน่ะติดแน่นอนค่ะ พอเรากระทะร้อนได้ที่แล้วเราก็จะเอาไข่ลงไป เอาไข่ลงไปแล้วเราก็จะกลิ้งกลิ้งกลิ้งอย่างเงี้ยค่ะ ให้ไข่เคลือบกระทะ พอเราเคลือบทั่วแล้วเราก็จะวนอีกเพื่อที่จะให้ไข่หนาขึ้นไม่บางจนเกินไปนะคะ กลิ้งจนไข่ไม่มีเป็นน้ำแล้วเนาะ ตรงขอบเราก็จะเอาน้ำมัน อ่า หยอดลงไปนิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องเยอะ เดี๋ยวน้ำมันเยิ้ม เพื่อที่จะให้ขอบร่อนออกได้ง่ายนะคะ แล้วเราก็จะเอาที่เราผัดไว้ วุ้นเส้นที่เราผัดไว้มาใส่ ใส่ลงไปเราก็ค่อยๆ อ่า แซะขอบออก ทำแบบยายนิดทำเลยค่ะ ค่อยๆทำนะคะ เดี๋ยวขาดสำหรับมือใหม่เนาะของยายนิดจะทำแบบไข่หนานิดนึงนะคะ เพราะว่าไข่บางของยายนิดไม่รอดค่ะ ไม่รอดแน่นอน อ่ะ แล้วเราก็จะมาห่อผัดวุ้นเส้นไว้ตรงกลาง ผัดไทยก็ทำเหมือนกันนะคะ ผัดไทยไข่ห่อ ก็จะทำประมาณนี้นะคะ พอเราตรงเราดูว่าฝั่งนู้นเหลืองดีแล้วเราก็จะกลับเอาด้านบนลงข้างล่าง ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ รอให้เหลืองแบบนี้ แล้วเราก็จะตักใส่จาน แล้วก็จะไปผสมซอสเพื่อที่จะราดข้างบนนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้จ้ะ แล้วเราก็จะผ่าสีนะคะ แล้วแต่เราเลยค่ะ จะผ่าแบบไหน เราก็จะเอาซอสที่เราผสมซอสมะเขือเทศมายองเนสผสมกัน แล้วก็เอามาราด ก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ ถ้าชอบการทำอาหารแบบสบายสไตล์ยายนิด ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปหน้าของยายนิดด้วยนะคะ